เปลี่ยนห้องค่ะ ห้องนี้ก็ เล็กกว่าห้องเดิมนิดนึง นี่ค่ะ นี่ห้องครัว ห้องครัวมันก็จะไม่ปิด ห้องครัวจะเปิดกับห้องรับแขก ห้องครัวก็จะเปิดกับห้องรับแขก เพิ่งจะขนของขึ้นมายังไม่เสร็จค่ะ ดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็ เล็กกว่าเดิมนิดนึงค่ะ แต่ก็โอเคค่ะ อยู่กันแค่สองตายาย นี่ค่ะ เรามาดูห้องนอน อันนี้เป็นชั้นยี่สิบหกนะคะ ชั้นยี่สิบหกนี่ค่ะ ชั้นยี่สิบหก นี่จะเป็นมุม มุมเดิมค่ะ มุมเดิม แยกออกมานิดนึง มาทางขวามือนิดนึงค่ะ อันนี้ก็แดดเริ่มออกแล้ว อันนี้เป็นห้องนอนค่ะ มา อันนี้ของใหญ่มากยังไม่ได้เก็บ นี่ค่ะ ก็เอออันนี้ทีวีใหญ่กว่าข้างล่างนิดนึง ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ชั้นยี่สิบหก หก ศูนย์หกสองหนึ่ง หกสองหนึ่ง ดูเดี๋ยวให้ดูชั้นเก่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่เดิม ไม่ไกลเท่าไหร่ ชั้นนี้ฝนตกสาด โอเคเนาะ นี่ค่ะ นี่ ข้างบนน่าจะมีคนอยู่ นี่ค่ะ นี่ ห้องนอน ก็นี่ กำลัง วันนี้วัน วันอาทิตย์ น่าจะ แท็กเวิร์กนี่ค่ะ ดูเขากำลังซ่อมบำรุง เดี๋ยวจะ ซูมให้ดูนี่ค่ะกำลังซ่อมบำรุง น่าจะ tax work ค่ะ เสาร์อาทิตย์ส่วนมากก็จะ tax work เขียนเนาะค่ะ ตึกเดิม เพิ่มเติมคือสูงขึ้นนิดนึง เพราะว่า เบื่อที่จะอยู่ชั้นเก่าเนาะค่ะ มา นี่ อันนี้เห็นอีกวิวหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่ได้เก็บของค่ะ ห้องนี้เป็นห้องสูตรค่ะ สิบสองคืนค่ะ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ไม่รู้จะได้กลับได้หรือเปล่านะคะ ถ้ากลับไม่ได้ก็อยู่ต่อ น่าจะอยู่ห้องเดิมนี่แหละ ขี้เกียจย้ายแล้วเหนื่อย ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูใหม่นะคะ วันนี้รีวิวแค่นี้นะคะ อันนี้คือชั้น ยี่สิบหก นะคะ ตึกโอ๊กเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ